ีเริ่ทข้างเข้าไปอีกแล้วเริ่มเารเริ่นเพืเน่นเรานเพื่อนเอนเ่อราเพื่อนเพ่อ่อนเพื่อนเ่อนเ่อเพื่อนเพอนเ่อนเ่อนเพืเนอน่เ่เนเน่เนเอื้อเพื่เน่เอ่นอ พบายาันได้างานนอะ mượn ah, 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 bữa ơi, mới mượn kéo dòi được khảo hạn mượn tất bài dòi con mày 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 đi, mày mày bay mày rồi mày không mày ก็รถคูนใจขึ้นเก้าก็เดิมขุดเกี่ยวกับเกี่ยวนะเพื่อกำลังมากลันว่างต่อแบบกี้ขุดเกียวแบเมี้ ตัวต yeah, yeah, yeah. ิงเด้อว่ไปวางเจ้าขอเจ้านำต้องเป็นส่ดเป็นส่ดนเลยโอ้ยเป็นตะวันแล้วเอาคนอีกว่าคนอีกว่า เที่ยวว่นเดียวทั้งนี้เขาจะบระดิจางนอเขาจะล่องล่องแขกกันนอเยนหน้ากันไปแต่หน้าซอยกันล่องแขกมารอบนี้เฮ็ดวัวใว่ปะเนี่ยเ้ย

นั่งจะรอหลังจากเต่วเติมน้ำหมูกน้ำมันนะนัเดี๋ยวไปเดินทางต่อไปป่อยกันอยู่ปลาใหม่เด้อพี่น้องหยัดงมตัดใหม่ป่อยกันอยู่ปลาเด้อไปกันต่อแดดพอนแนงบี้อากาศพอนแนงแนงอย่างเดียวเลยโอ้ยรถ

ก็เกิดมื่อคือมา่อันเดียเลยต้องแดดนะบ้านาีร วอดหอกธรรมศาตลวัดสมบูรณ์เดี๋ยวสวนกดงามบวได้เห็นกันง่ายๆเด้อภาพบรรยากาศแบบนี้ คน้มซองผ่าซองเอต้อต่อใหม่ไม่เห็เรื่องไผ่ไก่เสือกันษาเดียวยังมาต้นไหนเห็นเรื่องไผอยู่อ่าอาติตตามไปเบิ่งน้ำกันเด้อญาติโยมคนทางเข้าไปยังอีกเงาไก่อยู่เนาะมาต้นหอดปลาเมยปลาเมยเกี้ยหรือว่าปลาเมย์วงเนาะ มันจะเป็นตัดดอกหม่กวนนั้นไม่เห็เื่อไอเ,เกิดอาการเมารถเกิดขึ้นโอ้ยนะน้องพีเมารถ <c oughs> ตอนนี้เขาไก่หอดแล้เวเนาะ้ำไม่ดีอะไงเ้างตัดดอก นองก่น้องกัดกิไอ้เะขึ้นไปตัดต้นกุเงิุ้งกูนับกุูงตัดตรงไหนกนหน่อยเล้กันหน่อยสิครมาอยู่ตรงเด้มาไปอกันอยู่องตาใหม่เลยตอนนี้ถ้ากกไดมาหอดปลาใหม่แล้วเนาะทีเดียบร้อย เอาผ้าวอกันหน่อยตาะมาณเอาประมาณเม็ดส้าวเนอะ กดถามสิครับนึกบอร้อกดหน่อยครับ Ba bắt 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 bắt

nên nói cái này vậy thôi tôi thôi thôi cái thôi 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 Thả chậm, Thì chậm, Thả chặt. cái chắc mến, thả nó, phả, thôi thôi đi thôi bị tắc khẩu, Mày, mày thôi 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 เาบกได้เอาเป็นงานส่นตี่เขาซีนเสมอเสมอที่ขนาดตัดฟุ้นโดดซีนหรอได้ซีนอันนั้นดีตาาไฟรอได้ไม่ซื้อได้ไม่ดักผั นี่ๆเอาให้เรียบ นึ่ก็ตัดมาได้หน่อยนึงเน,ะนงาะยังไม่ทันพ่อตัดต่อใส่อยู่ประมาณเวลาใส่อยู่ประมาณ30ลักเนาะ30กว่าเพื่อค่้โคกเร่ค่อยบกเอาใหม่ปอมบ้างเห็ดเสาเห็ดลักมันโคดั้หนี่ดั้มซื่อๆนี่ไเด้ยสองสามท่อนเลย เอาเบิ้งลงพีนี่กช้แตว่นี่ครับซื้อครับโอ้น้ำบกเขาลุงพีน้ำบกเขาน้ำมาดิกินให้รักเลยขนาดเอาเลยเด็กเขาสิตัดเห้รักหวาก cái moka tatu hôm tận cổng của baba. TĐặc sĩ lạc hòa, hay một ông lạc hôm xin tin ăn con ừ, con tin mẹ con tin mẹ con tin con <laughs> ลงเล้วลงแล้วลงแร็วว้าวบาดเจ็บสองตายสามมาส่วนอาจารย์ยังบอกว่าให้ถัวะเลาะปะเอาได้ยังเอาอยู่ดฮะฝุ่นฝุ่นเอาเส้นฝุ่นมันเชือเอาด้ ต้นชุดคนเด้อเลยสัมเห่าสัมบักคนเด้อแตนกรบโบมีเพิงกรบโบมีมีทั้งแตนมีทั้งเพิงกะคงจะดีนี่ก็เป็นที่พอใจแล้วเนาะ Cấp mày, Hết mày đắc, mày hao trên tí này chạy chân bố của cả đợi, ngoài nưng, to. đó buộc phải là cái này nó nào thoa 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 ta thoa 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 thoa

ตัดเอาห้าเาเนาะเอาไปเ้วยก็ดีได้แล้วพ่อเบื่อเบืองความสูงหนึ่งสองสามสี่หาหพันพันนะสามเมตรกว่าสี่เมตรเนี่ยเหรอว่ามตม สามหกวํามัร่อย qua วามัสูงเรือน่าจะมาตัดเอาห้าวอยู่นี่เนาะเป็นห้าวเป็นห้าวคือว่ามันันี้เอาลักไปก่อน โถ่เดินนั่งรดบดประซุนบ่แม่นมึงนึงแอ่บ่หมีว่กินนี่เาบ่กินเนี่บ่กินอันนี้ประ่งบ่กินนี่บ่ใยางมื่อบานย่างี่สูบยารถยาแด่นนสามสิบประตำเลยพอตัดสดที่เดกมาถ ตั้งขึ้นมาบ่งไมเฮียทำไมไปเห็ดท้าวมันตอนนู้นทางขึ้นผู้แด้วว้ไหนเขากำลังแปลงทาง <c oughs> เดี๋ยวไม่ไหม ห่อนเถอะเดียวเมื่อยนี่นี่นี่เอาอยู่นี่ไปใกล,ล้ร้ายมันเบียกใกล,ล้เลยมันหนักคือไม่มันเหมี่ยงทั้งนั้นด้วยเอาเบียกแม่น้องเพีย บางทีมันตัดไปเป็นท่อนเป็นท่อนไว้กินได้เบางทางขึ้นพูดขวักขวักยิ่งเท่าผู้เดียววัดดิพูดก็มาไปเอาสูงแท่ฟ้าไปเอาสูงแท้เอาขึ้นได้บ่ลุงพีขึ้นได้บ่กระเดากระเดาขึ้นได้ยวัดนี่ ขึ S 1> <S 1> ้นไปขึ้นไปค่วมพยนยางมอใช่ส่วมสมเด็จอยู่หันเด้อขึ้นกินมากเ้อันนั้น่ะเดียวเทวดาเดินดินไปๆๆี๋ยวิ้วร้าอีกล้นย่างขึ้นไปยังกันขน้อย ลระบ้างพาสดงเลยเด้อไอเดาขน้อยไปเดาูนอ่ะเห็นแต่ดังเบลเบลอยเด้นอ่ะดิฟขอปลาด้วยแม่ไปไ่นเห็นหน้าจจ้าขึนคงเป็นว่าทิมได้วะค่ะ ทีมวันเจรทีมวันเจรส์รูบเรนากันน,นะเนาะฮัลโหลฮัลโหลข่วมลำบากขั้นบ่ขึ้นกับบดอใดไม่อน,นะคนน่ะลำม,มันผ่านอุปสรรค sẽ đại tè cô bà khiến năm một đại nó nhom cô bà nhom xuống phột